ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Sonic Chase แต่ว่าเราอยู่ในแบบ The Back Room นะครับ เป็นที่รู้จักของทุกคนที่คนแบบ ลือเรื่อง Back Room เยอะแยะ
You're too slow.
อ๋อ สามารถออกได้ อ๋อ งงเฉยๆ เราขอ reset กัน
You're too slow.
มันเราก็ชอบ reset นั่นแหละเรา กลัวมากกลัวค่ะ เราเป็นคนใจอ่อน เอ้ยมาแล้ว ล่อตัว แต่ดีที่เราเมื่อกี้เรา reset ไป เราเป็นคนใจอ่อนเพราะเราชอบคิดมากไง ถ้ามันคนคิดมากอย่างนี้มันไม่ได้นะ โอ้โห มาอยู่ก็มาเกิดที่ no escape ได้ ไปวิ่ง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 ไป อุ้ย มาแล้ว เสียงมันอยู่ฝั่งเนี้ย
You're too slow. You're too slow.
ได้เบอร์เกอร์แล้ว ได้หนังปฐมพยาบาล ก็ไม่มี อะไร
You're too slow.
เสียงมันใกล้ๆนะ อันนี้เป็นกล่องปฐมพยาบาล อ๋อ สามารถกินได้หมดเร็วมาก อะไรวะ หมดเร็ว โคตรงงเลย อะไรเพื่อน อุ้ย ทางออกเหรอ
You're too slow.
วิ่งไปทางออกเลย วิ่งไปทางออก
You're too slow.
เอาวิ่งไปด้วยไปด้วยไป อันนี้เราไปคนเดียว
You're too slow. You're too.
มา โอ๊ยตกใจหมด
You're too slow.
แสบหูมากมากทุกคน
You're too slow.
เชื่อดิ อ่ะขอดู Sonic ด้วยกัน
Too slow.
ถอดก่อน
Too slow.
โอ้โห แสบหู
You're too slow.
เหมือนคนบ้าเลย
You're too slow.
สวัสดีโซนิกตัวจริง นี่มันโซนิกนี่หว่า น่ารักมากเลย โซนิกของอะไร
You're too slow.
ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลย
You're too slow.
ไม่มีอะไร
You're too slow.
เอ้ยไม่มี นี่มีกล่องพยาบาล
You're too slow.
เจอของเราบ้างสิ ขวดเบียร์ งูแล้ววิ
You're too
เอื้อ
slow. You're too slow.
แสบหูมาก
You're too slow.
โอ้ยแสบหูบ้าก
You're too slow.
วิ่ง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 แล้วกัน ค่อยๆวิ่ง เฮ้ย ลงดีๆสิเพื่อน อะไรเพื่อน
You're too slow.
อุ้ย
You're too slow.
อ๋อ ลงจากที่สูงแล้วจะลด
You're too slow.
ว่าแหละทำไมเพื่อนลดเลือดลด กลัวมากเลย มีสิงมีฟุ้งมีฟิงอยู่ เลือดเรายังเพิ่มอยู่นะ ได้100ละ
You're too slow. You're too slow.
มาแล้ว
You're too slow.
มาแล้วมีเสียงอกแอกอกแอกอยู่
You're too slow. You're too slow. You're too.
โอ้โห รู้สึกปวดหัวมาก แสบหู แล้วก็จะ
You're too slow.
เราจะลดเสียง
Too slow.
เราจะลดเสียงนะทุกคน
Too slow.
มาแล้ว ตีเพื่อนโง่
You're too slow.
ไปด่าเพื่อนโง่เพื่อนยังไม่ทำอะไรผิดเลย
You're too slow.
ขนาด 1บวก1เขายังตอบไม่ได้เลย เอาเพื่อนเอ้ย
You're too slow.
หวัดดี วิน หายไปไหน
You're too slow.
ปวดหัวมาก เสียงดังเหลือเกิน เอ้ย มี
You're too slow.
หวัดดีนุ๊บเพื่อนรัก โอ้ยเหล็ก
You're too
เซ็กซอกเซ็กซอก ระวังงั้น Sonic มายังวะ
You're too slow.
Sonic
You're too slow.
ก็มันเป็นเกมอ่ะเพื่อน This end เมื่อไหร่มันจะจบวะ มาเลยเอื้อ เอื้อ นอนยังไงเนี่ย โอ้ย
You're too slow. You're too slow.
วิ่งหนีอะไรเพื่อน
You're too slow.
ไม่
You're too slow.
เอา
You're too slow.
มียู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 โยยูโยยูโยอะไรกันนักหนา สวัสดีนางเป็ด ไม่ใช่นางเป็ดดิ <laughs> นางเป็ด โอ้ คลิปนี้นี่โคตรดีเลย เกมไม่ใช่ เกมนี้โคตรดีเลย ไม่ใช่คลิปนี้โคตรดี Friday Night Funkin' 78
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
อ้าวเฮ้ย มาแล้ว เอื้อ
You're too slow.
โอ้โห ดูขาเรา โอ้โห นี่ทางยาว ร้อน เฟกบู อุ้ย เสียงมาเมื่อกี้ หลอน อันนี้ no escape อยู่ตรงนี้ เอาไว้หาย เอาคนหายไปไหนกันหมด แอะขอตายก่อน พอเริ่มก็ตายแล้วจ้า
You're too slow. You're too slow. You're too slow.
เสียงงูเสียงนี้
You're too slow.
มาแล้วรีบๆไม่อยาก
You're too slow.
อยู่กับเสียงกลัว ไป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 ลูนางเป็ด โอ้ยสารบ้าอะไรเนี่ย
You're too slow.
เราก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทุกคนนี่ก็เก่งใช้ได้ มาเลยกางเกงใน
You're too slow. You're too slow.
รู้ตัวเอะรู้สึกปวดหัว
You're too slow. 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 You're too slow.
แป๊บแล้วก็จะไป map อื่นกันนะครับ เราก็เล่น map Sonic เหมือนเดิมแต่ว่าไปเปลี่ยน map อ่ะฮะ ไปเปลี่ยน map อ่ะ ไปเปลี่ยน map กันเลย Sonic Chase ว่าแล้วปวดหัวมากเลยอะเสียงอิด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 นี่ มา เราก็จะมาเล่น map City เราขอเลือกขอซูมก่อน City Security Back Room ขอพี่ก็เป็น back room เนี่ย From อ๋อ อันนี้เราตรงนี้เหรอเราเอาอันนี้เราชอบเล่นมากที่สุดเลย ถ้าเราติดแต่ตรงเนี้ยเอายิง Facility Facility
You're too slow. You're too slow.
Facility Facility ระวังนะเสียงซุงสังสิงเสงอยู่นะ มาแล้วลุงตู่
You're too slow.
โอ้โอลุงตู่ไล่ หนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ หนูแค่เล่น Squid Game แล้วหนูผิดอะไร
You're too slow.
ฉันไม่อยากอยู่ <laughs> ไม่อยากอยู่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
You're too you're too
มีคนเหลือรอดอยู่ว้ายวิ่งมาเลยแหวน
You're too slow.
เอ๊ะ เฮ้ย
You're too slow.
ก็ ธรรมดา เนาะ เอาวิ่งไปสิรอเลย วิ่งสิรอเลย
Too slow.
โอ้ มาแล้ววิ่งดิ
มาแล้ววิ่งดิ
น้องบัง
น้องบัง
มีอะไรให้ผ่านไหมเนี่ย
อะไรให้ถามไหม
เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนี่ก็แหละกลัวมาก
เราก็ วิ่งไปเรื่อยๆเลยก็แหละ
เออ
You're too slow.
เราก็พาน้องมาเล่นด้วย
แล้วก็พาน้
พาน้องบองมาด้วย
องบองมาด้วย
วิ่งสิรออะไร
วิ่งสิเลย
เนี่ย ไปไหน
ไปไหน
เดี๋ยวฉันจะปิดแล้วนะ เฮ้ยไม่อยากขังเพื่อน
ไม่อยากขังเพื่อน
มันไม่ดี
ไม่ดี
You're too slow. You're
เข้ามาสิ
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 มาสิ
เข้าเข้าเข้า
เข้าไป
เปิดสิ
เปิดสิ
อ่ะเราปิด เฮ้ยทุกคนเขาเปิดเร็ว
เฮ้ยทุกคนเขาเปิดเร็ว
ไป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  Red Apple
Red Apple
นางเป็ด ว้าว
You're too slow. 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 You're too slow.
นางพูด มาแล้ว
You're too
มาแล้ว
You're too slow. You're too slow.
มาอยู่อยู่อยู่เย่อยู่เย่ได้
อยู่เยอะอยู่เยอะได้
Too slow.
พูดตามได้ไหมเนี่ย
พูดตามได้ไหมเนี่ย
ปิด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 สิ
ปิด
You're too slow.
ว้าว เอ้า ไม่ใช่อ๋อ <laughs> ดีจริง จะเสียงมา <laughs> อุ้ยจักรจี นางเป็ด ไหนเป็ดหายเห็ดเป็ดหายไปไหนแล้วอะ
เป็ดหายไปไหนแล้ว
ไหนอะ
ไหนอะ
อ๋อ
You're too slow.
จำได้ว่าเห็นเป็ดอยู่ คนผู้ชายเขาแต่งตัวเป็นเป็ดอะ
ผู้ชายเขาแต่ง
แล้วก็เรียกกันเลยก็เราเรียกก็เลยว่านางเป็ด
แล้วก็เรียกกันเลยก็เราเรียกก็เลยว่านาง
เป็ด
เป็ด
เป็ดอยู่ไหน
เป็ดอยู่ไหน
อ้า อุตส่าห์ add friend เขาละ ว้าว นี่
นี่
อุตส่าห์ add เขาแล้วนะอุ้ยพิบบี้
อุตส่าห์ add เขาแล้วนะอุ้ยพิบบี้
แม่ปร นี่มันเขาเรียกว่าพิบ
นี่มันเขาเรียกว่า
พิบบี้ พิบบี้ พิบบี้
พิบบี้
พิบ บี้ โอ้
อ้าว
อย่าปิดประตูสิ
ตูสิ
อย่าไปขังพิบบี้อย่างนั้น คนมันเท่เอ้ย
คนมันเท่เอ้ย
จะไปขังเขาทิ้งทำไม
จะไปขังเขาทิ้งทำไม
วิ่ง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 
You're too slow.
วิ่งสิ รออะไร กลัว โอ้ย เย่
เย้
รอดแล้ว
แล้ว
คลิปนี้ก็จบอย่าง easy บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย คู่กับน้องบองเลยครับ บ๊ายบาย